พี่น้องมีการเปลี่ยนแผนได้จากพี่น้องมื่อนี้ตอนแรกๆแยกข้าว่าสิไปทรงพระวัดภาษศรีน่จาจะพอดวีว่ามื่อนี้บ่มีเวลาหลายมาแต่หาลูกก็เลยสิมาหาหยังอาบแอ่ตากแอซ่ซะก่อน้น่าจากพี่น้องตะละเดี๋ยวหม้อบางกะปิหยังไปอู้เย็นบูบเลย,ยจากพี่น้องเย็นคักเย็นคัก แต่มากคุณเขบเรเคยมาเดอะมอวังกะปีจ้าเถิดพี่น้องเลยฮากสิมาเท่อนี้เป็นครั้งแรกเลยน่าจ้ะพี่น้องอู้อมากับเย็นบูบเลยคนร้ายหางใหญ่พร้อมวะ่ะมาคนเดียวพร้อมพี่น้องเออเอาแต่สิไปแรกๆเพราว่าสิไปงสงพระตลาดบางก็บ้านวัดภาษีน่าจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเวลาบมมีรายย่ยคําก็เลยว่าตัดสินใจว่ามาหายางหางส้ามคำน้พี่น้องเดี๋ยวเอาใบมืออื่นเพราะว่ายังมีอีกมือหนึ่งนาสีได้ไปอ้พาพ่น้อคนร้ายค่ะพี่น้องตลาดบางกะปิเฮ้ยเดโมอบางกะปิบเ่เคยกามาจ้าเถือ่อนามาเธอนี่เป็นครั้งแรกมากรุงเทประ่ต่างแักหลายปี ไล้ายคักคล้ายคลาพี่น่องเสียงกับเสียงบ่นๆเนี่ยนะจะพี่น้องเพ,พราะว่าบรรยากาศนี่กับเป็นเทศกาลก็ดี แอ้โอ้บรรยากาศเย็นๆเลยผู้คนกัน้ายคับพี่นาอเซลโมนใหญ่มะยางคนเดียวกับผู้ผมเบิร์มนี่นะาจะพี่นอ้อง ด้วยงานถมเนาะตอนนีูด้เียของนยางคุเดียก็มีคนมาสดไ่นีดอกค่าดีองบ้างยางคุไปห้าลอกของบนล่อคก่อน เป็น,นคนมากจักเสือคนร้ายๆทีนะ้ะมาคนเดียวที่ประมาณนี้เอาะทีนอ้อเลี้ยวหนาเลี้ยวลังโวอโ้อพี่เวตื้นหาง้าหางขึ้นใหญ่ที่น้นอ ยายสีบลงบอกมาในน้ำน,นะลงหางแน่นอนเลยสันที่เท่าใดแหละบาทนนะี่ฮะสันที่เท่าใดวะตัวสันที่หนึ่งวะ่ะที่ถึงมาหลายจัดเลยกนสันที่หนึ่งจะถูกนะโ<ฮ>อยมาจะเคลียร์นะโอ มีน้ำตกน้ำที่นี่มีน,น้ำตกน้ำมึงเนี่ย เ,เย็นเลยบอเอยมากค่ะเขือนพี่น้องเอวยแต่มากรุงเชฟมากบท,ทั้งเอวยกัามาเดม้อวังกับพีจา่าเขือฮะกับมาเธอนี่เป็นข้งแรกเลยน้อพี่เนอะสวยงามแห่งนี้คนก็ไล่ลายพี่เนาะอ,อากาศมันหอนเนาะผู้ใดกับแรงขาวสหางแรงขาวสหางสั่นสุดเลยเจ้ะพี่น้องแนมลงไปข้ขงางล่างโอ้หคนอะ คนร้ายค่ะพี่น้องกลางเดมมอบางกาแลกันอยู่มุมสูงสุดเลยน่เแ้่พี่น้องอีกฟังเนาะพี่น้องอีกฟังเขามุมสุด ุดบรรยาก,กาศตอนบ่ายพายๆกันแรงเข่าหางเลยน้องๆแยกข้าวของมค่ยมากจ้าเดี๋ยวหาเดี๋ยวหมอบังกับปืหน้าก็มาครง้งเป็นครั้งแรกเลยสวยงามเลยกคน พี alors, look, my son, my son, so ่เนี่ยขนาดเนี้ยข้างยางเขาของานไม่มีกระจกได้ข้ามตื่นทำไมคะตื่นงกตื่นตื่นตัวเองบรรยากาศวันสงกรานต์นะร้อนก่นกับผ้ากันแลนเข่าหางนะพี่เนาะยายเองก็ยังแลนเข่าหางข้างนอกพ่นหอนแห้งย่างไปย่างมาเด็เก็บเงินจักบาท เจ็ดสิบบาทพี่น้องเขามาส้นเสือผาก่อนพี่น้องเอยมาหาเบิงกางเกงราคาแพงเบิงก็ซื้อดอกบ่มีเงินเขามาหาอาบแอมมาหาอาบแอแล้ครับ เบ่งกางเกงตัวง,งามงามเบ่งไว้มีเงินสิมาซื้อว่าผิดอ่ะไปนะอันนี้กางเกงผู้ชายวันนี้นะกางเกงผู้ชายแต่กางเกงผู้ชายปะกางเกงผู้หญิงอยู่ไส์ปะอ่าผิดอ่ะ จนโยมเต็มเนี้ยมราคาแบบธรรมดาเด้อยคุณนะอร่อยเก่าเสีบคุณพี่น้องเอ้ยคุณคุณทางพุทธหลายมีแต่เสือฝาอัุ้ษย์สายร้ายเนาะเสือผ้าผู้หญิงก็มีแต่กระโปรงกระโปรงกระโปรงพี่น้องอ๋อเสือผ้าผู้หญิงอยู่ยุสนี่ มาเบิงไว้สิซื้อดอกเพื่อเพื่อมีเงินจังสิมาซื้อพี่น้องขามันหอนบ่มีทางไปเลยแลนเขาหาเออเออ งามดีพี่น้องดึงราคากันพี่น้องเลยราคาไปธรรมดาเจ็700ราารดร้อยแปดร้อยน่ากินะเห็นแล้วนี่นะสิเป็นกางเกง,งคุ้งหิ่งน่าจะพี่น้อง เึงราคากับโอ้โหพี่น้องเพิ่งราคาเนี่พี่นอ้นนองสูงเอาไว้ดอกจ้าค้าพี่นอ้นองแอกเก็ตสูงหนึ่งแถมหนึ่งพี่นอ้องงามๆทั้งหนังเลยพี่นอ้อง เนี่ยกางเกงผู้หญิงอดูเดอรมอมากะตีพี่น้องสั้นนึงสั้นแหลกเลย,ยจังเสี<อ>ยซื้อนางแท้หนังใส้ดี้ตามนี้เลยเอาเพิ่มกูร่าหนนะคะอ่ากูไใช้ทกูใส่สมัยนะคะตรงนี้ง,งมามเนี่ยมีทั้งขาเดฟขาอันนี้มาโซนกางเกงพี่น้นนงนองกางเกงลดราคา ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งพี่น้องอันนี้เป็นกระเก่งผู้ชายพี่น้องกระเก่งผู้ชายโอ้หนึ่งแถมหนึ่งเด้อพี่น้องเก้าร้อยห้าสเธรรมดาเด้อพี่น้องเลยก็เป็นอีกรที่เดีไม่อยากผู้ชามากแล้ว่ เน,นอเนี่ยของคุณยิงงย่งของคุณยิง่งเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพีน่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วสามร้อยเก้าสิบบาที่ทางส้มนอร์ทางสปห์ห้าเบิร์กันห้าเบิร์กันพี่น้องรองเท้าที่เป็นแบบพุ่มข้อนะคะเซฟตี้นะคะราคาพิเศษคื่ร้อยเก้บาบาทรองเท้ากมาช้อปกันได้เนาะกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ,คะ,ะ,คะเซียนแลนด์เซ ือกิจกรรมพิเศษนะคะในรอบบายบายนะคะท่านใดขึ้นมาก็ต้อนรับเข้าสู่เดอะมอลล์ไลฟ์บางกะบุด้วยนะคะที่มีหน่ที่เราซ้ะทอครังหนคือตะไรวะคือได้วะทุกท่านทุกจักรพรรดิอยู่แล้วนะคะเ้วก็เซลย์เดย